สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกเนาะค่ะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของมาดามคำนวณค่ะ ดาราคนสวยของเฮา บวก ช.เชษชัย กับเลขมีที่มาเนาะค่ะ สามเซียนดังเด้อค่ะในคลิปนี้ ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งค่ะ มื้อแลงเนาะ วันที่ 2 เมษายนเนาะค่ะ ไปลุ้นลาวพัฒนากับสามเซียนดังกันเนาะค่ะ ไปเบิ่งแนวทางของมาดามคำนวณกันค่ะ ค่ะ นี่จะเป็นแนวทางของมาดามคำนวณค่ะ ดารามาดามคนสวยของเฮา วันที่ 31 มาดามคำนวณลาวพัฒนา เพิ่นเข้าไปตัวเบิ้ลเด้อค่ะ 66 วิ่งรูดเข้าไป 6 เนาะ ของมาดามคำนวณ เลขเพิ่นเดินดีเนาะค่ะ ประวัติให้เบิ่งจักหน่อยเดือนมีนาเนาะค่ะ ที่ผ่านมาเนาะ 28 เพิ่นเข้า 5 กับ 6 ค่ะ วิ่งรูดเนาะ ของมาดามคำนวณ วันที่ 26 เข้าไปเต็มๆ ค่ะ 62 วิ่งรูด 2 เนาะค่ะ 26 ของมาดามคำนวณเนาะ 24 หลุดไป ไม่เป็นไร ไปต่อ 21 วิ่งรูดเพิ่นเข้าไป 9 ค่ะ ให้เบิ่งจักหน่อยว่างวดใดเข้าใดหลุดเนาะค่ะ ถึงสิบ่ละเอียดปานใดก็บ่เป็นหยังเนาะ ให้เบิ่ง ถึงสิบ่หลายงวดเนาะค่ะ มาใหม่แล้วค่ะ ของมาดามคำนวณลาวพัฒนา วิ่งรูด มาดามคำนวณให้มา วันที่ 2 เมษา 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ไปเที่ยวลาวพัฒนากับมาดามคำนวณเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วิ่งรูดของเพิ่นให้ 7 กับ 8 ค่ะ แต่เพิ่นเน้นเจาะตัวเดียว วิ่งรูดเน้น 8 เนาะค่ะ เด่น 8 เนาะ สองตัวสี่หาง 07 08 27 28 ค่ะ เบิ้ลก็จะ 77 88 เนาะ สามตัวสามหาง 708 728 778 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไปตามต่อกับมาดามคำนวณเนาะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นกะ 08 08 28 เนาะค่ะ สองหางสามตัว 708 728 ค่ะ ไปใหม่ไปต่อ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ มื้อแลง มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ไปลุ้นกันเนาะ กับมาดามคำนวณเนาะค่ะ ต่อไปเป็นของผู้ใด ต่อไปเป็นของ ช.เชษชัยค่ะ ช.เชษชัยเพิ่นก็เข้าไปคือกันค่ะ วิ่งรูดวันที่ 31 เข้าไปวิ่งรูด 6 เนาะค่ะ แล้วก็เข้าไปตัวเบิ้ลเนาะ สองตัวมาตัวเนาะค่ะ บนล่างเนาะ 6 เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ ตัววิ่งรูดเพิ่น มาเบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะ ของ ช.เชษชัย เพิ่นก็เข้า 68 ค่ะ วันที่ 28 เนาะ วันที่ 26 หลุดไปเนาะค่ะ วันที่ 24 ก็หลุด วันที่ 21 เข้าไป สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ ช.เชษชัยเนาะ ไปใหม่ค่ะ ไปต่อกับ ช.เชษชัยเนาะ ช.เชษชัยลาวพัฒนา วันที่ 2 เมษาค่ะ เพิ่นให้มาแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณ ช.เชษชัยเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ แล้วก็จะลืมบ่ได้คือกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ พี่น้องป้องปายที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ มาติดตามชม มาเบิ่งแนวทางเนาะค่ะ ทางช่องเจ๊ตา มาให้กำลังแรงใจ มากดติดตาม กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง มาให้กำลังแรงใจเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ มาเบิ่งแนวทาง ช.เชษชัยลาวพัฒนาค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง วันที่ 2 เมษา 68 เนาะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 8 กับ 0 ค่ะ สองตัวสี่หาง 81 01 83 03 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 88 กับ 00 สามตัวสามหาง 081 083 008 ค่ะ เน้นเจาะเพิ่นก็จะมีอันวิ่งสองตัวนี่เพิ่นให้ 8 เนาะค่ะ ตัวเด่นเพิ่น สองตัว 81 83 ค่ะ สามตัวสองหาง 081 083 ค่ะ ตัวเด่นตัวเน้นตัวเจาะของ ช.เชษชัยเนาะค่ะ ไปตามกันต่อเนาะค่ะ ตามกันต่อกับ ช.เชษชัยเนาะ ไปลุ้นกันมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ไปต่อกับ ช.เชษชัยเนาะ เอฟซีทุกท่าน มาแล้วค่ะ ของเลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มาวันที่ 31 เพิ่นก็เข้าไปทั้งบนล่างเนาะค่ะ วิ่งรูด 6 กับ 4 เนาะ แล้วก็ตัวเบิ้ลเพิ่นค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะพี่น้อง เบิ้ลเพิ่นก็เข้าดีเนาะ ตัวเบิ้ลก็เข้ามาดี แต่ว่าก็อาจจะมองข้ามกันอยู่ มีไผได้ตัววิ่งตัวรูดนำเลขมีที่มาบ่ค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ มาเบิ่งประวัติเลขมีที่มาจักหน่อยค่ะ วันที่ 28 เพิ่นก็เข้า 4 กับ 6 เนาะค่ะ วันที่ 26 เข้าไป 1 เข้าวิ่งรูดหนึ่งตัว สองตัวมาตัวเนาะค่ะ วันที่ 24 วิ่งรูดเข้าไป 9 เนาะค่ะ เลขออก 59 ของเพิ่นเข้า 95 เนาะค่ะ เลขมีที่มา วันที่ 21 เข้าไป 8 เนาะค่ะ วิ่งรูด 8 หนึ่งตัวเนาะ มื้อนี้เฮาไปใหม่ไปต่อกับเลขมีที่มาเนาะค่ะ 2 เมษา เดือนใหม่วันใหม่ไปใหม่เนาะค่ะ ไปต่อกันใหม่ กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่เอามาวางทางช่องเนาะ แนวทาง เลขทุกตัวเอามาเป็นเพื่อแนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุด ถ้าเลขบ่เข้าเลขหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ที่มาเข้ามาให้กำลังแรงใจ เลขทุกตัวก็มีโอกาสเข้า มีโอกาสหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ กราบขออภัยหลายๆ คันเลขหลุดไป เลขมีที่มาลาวพัฒนาค่ะ วิ่งรูด 6 กับ 4 เนาะ เพิ่นเน้น 8 ตัว เอ้ย 6 กับ 4 พะนะพี่น้อง โอ้ย ขอโทษขออภัย 6 กับ 8 เพิ่นเด่น 8 เด้อค่ะ เด่น 8 เนาะ เด่น 8 ตัวเดียว สองตัวสี่หาง 62 82 63 83 ค่ะ ตัวเบิ้ลเพิ่น 66 กับ 88 เนาะค่ะ สามตัวสามหาง 682 683 668 ค่ะ สองตัวเด่นเน้นเจาะ 82 83 ค่ะ สามตัว 682 683 ค่ะ สายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมเด้อค่ะ กับเลขมีที่มาเนาะ แล้วก็ตัวเบิ้ลนำค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ ไปตามกันต่อ ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งค่ะ กับเลขมีที่มา เอาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ เอาไว้ไปลุ้นกันมื้อแลง คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ เอฟซี แล้วก็เทิงอันแนวทางของสามเซียนเนาะค่ะ ที่เอามาวางแนวทางในช่องของเจ๊ตาพารวยค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ คลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดี มื้อแลง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ เดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัย เดินทางไปให้มีโชค กลับมาให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ